สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทางบ้าน และเป็นเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Teddy Teddy นี่ทุกคนเห็นหน้าตรงนั้นไหมเห็นหน้าตรงนั้นไหม น่ะ ผมอุตส่าห์วงกลมไปแล้วน่ะ น่ะ น่ะ ตรงนั้นน่ะ น่ะ น่ะ เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลย อู้ ดีดี มันจะมีรอยเท้า โอ้โห เจอกันเต็มเต็มตา รีบไป เออ มันจะตามมาแล้วอ้า เพื่อนทำไม่ได้ ทำไม่ได้ โอ้ฟังเพลงดูสิ ได้ยินไหม โห หลอนตามชื่อ หืม มาข้างนอก นี่เก่งเรื่องจุกจริงๆนะเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย อ่ะ เพื่อนตายเห็นไหม โห เหลือแค่สองคนเหรอ สองคน โอ้มีรอยมือด้วย โอ้โห เรียบไปเร็ว แน่ใจนะว่ามันจะไม่เห็นอ่ะ มันคือบอทนะเว้ย มันมองเห็นได้ทุกอย่าง โอ้ มีคนตาย แตก นี่มีกี่คนอ้อมีหลายคนอยู่ อีก2 นาทีเท่านั้นเพื่อน อีก2 นาที โอ้โห มีศพคนตายด้วยเห็นไหม น่ะตรงนั้นน่ะ ถ้าแกไม่เชื่อจะ อุ๊ปส์ ลืมไป เอ้ย รถ อ้อมีกล่องสมบัติอยู่ น่ะ น่ะ ตรงนั้นน่ะ โอ้ไม่ เผลอวงกลมเท็ดดี้ไป เท็ดดี้มาแล้ว มาอยู่ข้างหน้า มาอยู่ข้างหลัง น่ะ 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 มันอยู่ตรงนั้นน่ะ น่ะ น่ะตัวการดีเลย น่ะ ไปดูคนต่อไปดีกว่า มีศพคนตายได้วย หืม มีรอยนิ้วมือ มีรอยนิ้วมือด้วยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ย เออ หืม หาวิธีทางไม่ได้ เอ๊ะ มีสัญลักษณ์เท็ดดี้อยู่ เนี่ย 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 ตรงนั้นน่ะ น่ะ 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 ตรงที่วงกลมเอาไว้อะ โอ้ holy shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ที่ศพเราอยู่ตรงนี้ แน่ใจอะ เนียนมาก เนียนสุดๆ ต้องอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะ อ่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ โอ้ มันมีอะไรเดินมา เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย มีศพคนตายอยู่ เห็นไหม น่ะ น่ะ เห็นไหม น่ะ ตรงนั้นน่ะ น่ะ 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 ตรงนั้นน่ะ ถ้าจะทำให้ดีมันก็จุกไปเลยเนี่ย เนี่ย จุกไปเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย จุกไปเลย ดีไปเลย ตามคำสั่ง ตามศพเหรอ มีอ่าง ไปเล่น นี่ บอกแล้ว 7 6 5 4 3 2 1 0 นับเวลาเร็วเกินไป เอา player โห ผู้หญิงเน้นๆ เลยเนี่ย เอา อ่ะ player มา <laughs> Chapter 1 นั่นใครอะ Cutscene อ๋อ อ๋อ เล่น teddy bear อ๋อ แล้วมีก็ตาแดง แม่จ๋า อย่าไปมัน ต้องการกุญแจ ต้องการกุญแจสีเหลือง กุญแจอะไรบ้างอ๋อไขควง โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เป็นประตูอัดหน้า โอ้โห มันทะลุมาได้ อย่าตามเข้ามาเลยนะ อย่า ตอนนี้ก็เดินช้าเหลือเกิน <laughs> มันเป็นตัวถ่วงเลย โอ้โหโดนฆ่าตายคนหนึ่ง น่ากังวลแล้ว โห ไม่นะเท็ดดี้ นี่ต้องการกุญแจสีฟ้า นี่ต้องการอะไร อ๋อ ต้องการ อ๋อ นี่ต้องการกุญแจสีเหลือง โห ถูกฆ่าตาย โห โอ้โห มาเลย มันมาแล้ว โอ้โห ซากศพ อ้า ไม่ อ้าว ไม่มีใครรอดสักคน โห โหจริงๆนะเจ้าเท็ดดี้ที่เป็น player เนี่ย ผวาเลยทีเดียว อ่ะ chapter 1เอ้ย chapter 2โอ้สองเท่ากัน AI AI <laughs> chapter 2อ๋อ มันเป็นที่อะไรสักอย่าง โอ้โห เสียงดังโวกเวกโวยวาย วิ่งเหรอ วิ่ง อ่ะเจอกุญแจแล้ว อ่ะ ต้องระวังนะเพื่อน มันมาแล้ว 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 เพื่อน มันมาแล้ว ฉันต้องการกุญแจสีอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องการสีม่วง แต่ว่าเราไม่มีอ่ะ มีหมี มาเข้าไปข้างในบ้าง ต้องการกุญแจสี โอ้โห รีบหนี โอ้โห ตามฉันมา เอ้ย มันมา มัน โห โอ้โห ตัน ตันทาง โห เป็นตัวเชือดเลยเว้ย ยัง ต้องการกุญแจนี้เหรอ มีเพื่อนตาย อ๋อ มาเข้า อ๋อ เจอกุญแจแล้ว นี่ต้อง โอ้โห ดู AI นี่เขาเรียกว่า AI ไร้คุณภาพ เดี๋ยวมันจะได้นะ เอ๊ะ มันจะได้ เอ๊ะ อ๋อ ต้องการค้อน ค้อน เพื่อน พวกเราต้องการค้อน อ๋อ ถ้าเราเจอสิ่งอะไรบางอย่างอะ ไม่มีประโยชน์ เอ้ย เพื่อน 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 ตรงนี้ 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 เพื่อน ตรงนี้ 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 เพื่อน เพื่อน ตรงนี้ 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 เพื่อน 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 เอ้ย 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 อ๋อ เพื่อนถือกุญแจสีฟ้า ไม่สิ สีน้ำเงิน เออ อ้าว แตก แตกก่อน นี่มีกุญแจสีดำ ไม่ใช่ โห มีศพคนตายอะเนี่ย โอ๊ย ฮะ มันต้องการค้อน อ่ะ เหมือนมีคนเก็บ ไม่ได้ เพื่อนนี่ช่างลงทุนจริงๆ นะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อกำลังใจต่อไปในการทำคลิปต่อๆ ไป ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อ้าว พูดซ้ำ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ